สวัสดีครับมาอยู่ในเกม Line Ranger นะครับสำหรับวันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ Jessica นะครับ เนโครแมนเชอร์ นะครับสำหรับตัวนี้ก็ เป็นตัว ดาเมจแสงนะครับ ที่มาใหม่ๆนะครับในช่วงแรกๆนะครับ ก็เป็นตัวที่ได้รับความนิยมมากนะครับ แล้วก็ ตอนนี้นะครับก็ความนิยมก็ลดลงนะครับ แต่ว่าถ้า เป็นระดับต่ำกว่าลีกตำนานนะครับ ก็ ยังพอเห็นบ้างนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ก็ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวที่ค่อนข้างบางนะครับ แต่ว่าค่าลบหลีกสูงมากนะครับ ความสามารถก็ถือว่าดีมากๆนะครับ แต่ว่า ผมรอสักวันหนึ่งนะครับ ที่มันจะเป็น9ดาวนะครับ จะได้ทำ9ดาวนะครับ มาดูความสามารถกันนะครับ ความสามารถก็เป็นการ ยกเลิกอมตะนะครับ สร้างความเสียหายแล้วก็เป็นการ ลดอัตราการหลบทักษะของศัตรูนะครับ 60% นะครับ ก็ถือว่าดีมากๆนะครับสำหรับสกิลดาเมจมานะครับ สกิลแรกนะครับ สกิลที่2เป็นสกิล buff ให้พรรคพวกนะครับ เป็น buff barrier 5วินะครับ ฟื้นฟูต่อเนื่อง แล้วก็เป็น ยกเลิกผลลบ buff นะครับ ผล ด้านลบนะครับ ออกจากพรรคพวกนะครับ ถือว่าเป็นตัว ล้างสกิล debuff ที่ดีมากๆนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ความสามารถ ไฮเปอร์นะครับก็ ขัดขวางนะครับ การชาร์จขีปนาวุธนะครับ ก็ดีมากนะครับ เอาไว้กันนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่มันน่าสนใจมากก็คือ และ บางทีมนะครับอย่างไซส์ก็คือเป็นขัดขวางการสร้าง ของทัพศัตรูนะครับ ก็มีไปส่องดูนะครับ บางทีมนะครับเขาใช้ ในลีกตำนานนะครับ เขาเอาตัวนี้มาใช้งานด้วยนะครับ ก็เกียร์มันจะดีกว่านี้นะครับ อย่างน้อยก็เป็นเกียร์จันทรานะครับ แต่ว่าผมไม่ได้ ใช้ตัวนี้เป็น key man หลักนะครับ ก็มันจะเป็นบาวล็อกนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับก็ยังคงน่าสนใจนะครับ ไปดูที่ความสามารถกันก่อนนะครับ ก็เน็ตมันจะ slow หน่อยนะครับ ก็ตีบอสตัวเดิมนะครับ ไม่มีอะไรมาก นี่นะครับ ความสามารถมันก็น่าสนใจนะครับ ดูนะครับ auto ไปเลยนะครับ นี่ครับ เป็นนี่นะครับ buff ตีธรรมดานะครับ ตีธรรมดา ดาเมจพอได้นะครับสำหรับตีธรรมดานะครับแล้วนี่ครับ นี่นะครับ สกิลอันตรายมากนะครับ มันมีสกิลที่ไม่ได้เขียนไว้นะครับเป็นสกิลไบ้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ นี่นะครับแป๊บเดียวนะครับ ละลายนะครับ ก็ไปดูด่านสูงกว่านี้หน่อยนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะเอาอยู่ไหม ระดับ400กว่าๆนะครับ สัก406นะครับ นี่นะครับ ระยะมัน บางทียัง ค่อนข้างไกลนะครับดูครับ เฮ้ย สกิลยังไกลอยู่นะครับบางคนว่ามันไม่ข้ามนะครับแต่ว่า มันใช้งานจะดีนะครับเนี่ย ใช้ได้นะครับ ตีกับบอทมันจะชนะง่ายไปหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะเอาไปตีกับเพื่อนนะครับเดี๋ยวจะเซต ID นะครับ เอาเป็น ตัวที่แข็งๆหน่อยนะครับ ลองดวลกับนาฬิกาปู่ดูนะครับ ก็หาเพื่อนก่อนนะครับ789ดีนะครับนี่ ขอเทสหน่อยนะครับ <coughs> น่าจะ พอสู้ได้นะครับเป็นออโต้ไปนะครับ เอาลงไหมนะครับ ตัวมันบางไปหน่อยนะครับมันต้องการตัวชนไหม ต้องการตัวชนไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันเป็น9ดาวแม็กนะครับเดี๋ยว ต้องมีตัวชนให้น้องนะครับดูว่าน้องจะทำดาเมจได้ดีขนาดไหนนะครับ เอาตัวอะไรมาชนให้น้องดีนะครับดูนะครับ ตัวนี้ไหมตัวนี้มัน ก็ไม่แน่ใจนะครับว่าจะตัวไหนชนให้น้อง ไป2ตัวนะครับ ตัวกากๆไปนะครับ ดูนะครับมีหลบแล้วก็อมตะนะครับ แต่ว่าตัวน้องค่อนข้างบางไปนะครับนะ เจอ9ดาวแม็กมันก็สู้ลำบากหน่อยนะครับนี่ครับ นาฬิกาปู่มันหนักไปหน่อย ต้องเจอแบบระดับ ที่เป็นระดับไฮเปอร์แม็กดูนะครับ น้องจะเอาอยู่ไหม เจอตัวไหนดีนะครับเดี๋ยวผมเอามา ดูนะครับเจอแสงด้วยกันเองนะครับ เป็นอามาเทเลสึนะครับ เอาตัวชนออกได้นะครับไม่ต้องนะครับ ปล่อยนะครับ ปล่อยปกตินะครับ อันนี้ก็เป็นแสงเจอแสงนะครับ นี่นะครับติดใบ แต่ว่าอามาเทริสึนะครับจะเป็นตัวชนนะครับ สำหรับน้องก็จะเป็นตัวดาเมจนะครับ <coughs> ดูนะครับถ้าปล่อยเวลาให้น้องได้สร้างตัวหน่อย น้องจะมีโอกาสชนะไหม นี่นะครับ แต่ว่าทางอาม่าเองนะครับ <laughs> ก็มี skill นะครับเหมือนเป็นใบ้หรืออะไรสักอย่างนี่แหละครับ อันตรายมากนะครับนี่เจอกันนะครับ ช่วงแรกก็เอากันไม่ลงนะครับแถมหนืดเจอกันด้วยนะครับก็จะ สู้กันลำบากหน่อยนะครับ ก็สำหรับตัวน้องเองนะครับก็ ไม่ใช่ตัวที่มีดาเมจนะครับ ไม่ใช่สายดาเมจอีกแล้วนะครับแต่ว่าเป็นตัว support ที่ดีนะครับ มันก็จะเอาไว้ support แทนนะครับถ้าว่าจะเอามาทำดาเมจ มันคงจะลำบากไปหน่อยนะครับ ก็สรุปแบบง่ายๆนะครับสำหรับ น้อง เนโครแมนเชอร์ นะครับก็เป็นน้อง Jessica ที่แสนสวยนะครับ ทำดาเมจได้ไม่เยอะนะครับก็ ตัวน้องค่อนข้างบางนะครับแต่ว่า น้องมีประโยชน์กับทีมมากนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ใครมีก็สามารถเอามาปัดฝุ่นใช้งานได้นะครับสำหรับตัวนี้น้องเก่งมากนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นระดับ9ดาวน้อง คงต่อสู้ด้วยลำบากหน่อยนะครับ แต่ว่า skill น้องนะครับ ใช้งานถือว่าดีมากนะครับ มีตรงนี้มันจะเขียนไว้ไม่หมดนะครับนี่ครับ มียกเลิกอมตะนะครับล้างแล้วก็ ลดอัตราการหลบนะครับแต่ว่า น้องเหมือนจะมี skill ใบ้ติดมาด้วยนะครับ ปกตินะครับน้อง ไม่น่ามีนะครับแต่ว่า เล่นใหม่ๆนะครับน้องจะมี skill พิเศษนะครับเหมือนติดมาด้วยนะครับเหมือนเป็น skill แฝงนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับก็ความสามารถก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับสำหรับใครสนใจก็ เอามาลองใช้ได้นะครับสำหรับน้องนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะรีวิวน้อง เนโครแมนเชอร์ เพียงเท่านี้ไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ